สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปผีกระสือขันติ ในโรงพยาบาลนะครับ วันนี้ผมอัดเสียงไปแล้วนะครับ เราจะมาผมอัดเสียงเรื่อง VS หนีออกจากบ้านฮ่าฮ่าแบบนี้นะครับ นี่มีรูปอันนี้ด้วยนะครับ หนูถ่ายเองนะครับ เราจะมารูปอันนี้นะครับ สวยมาก เริ่มกันเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวโฆษณาอยู่นะครับ
สวัสดีครับ
โอเค มา เริ่มมาเลย เอ้ยผีกระสือขันติจับหนูมาอยู่ที่นี่เลยเหรอ เฮ้ย หากใครจับได้ฉันจะตีแน่ VS หนีออกจากบ้าน โอเค มา โอ้ ตอนแรกก็เธอถุงไปเลยนะครับ สีมันสลับไปเนี่ย น่าเสียดายเชียว ไปไหนอ๋อนี่ไง ปลา8 อัน วิธีเอาชีวิตรอดจะรอดไหม เห็นไหม ได้ยินเสียงไหมครับ นี่เสียง VS หนีออกจากบ้าน แบบนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชม ทำไมมีแต่น้ำแดง โห เสียงมันจะเป่าไปติ๊กหนึ่งนะครับ เฮ้ย <laughs> ตลกไหมครับ โอ้ไปนู่นแล้ว ได้11 อัน โอ้ น่าเสียดาย หนูเผลอไปกินน้ำแดงไป2 อัน มันขึ้นข้างบน น่าเสียดายชิว ผีกระสือขันติมาแล้ว วันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าเสียงมันเบานะครับต้องขออภัยนะครับ อยู่ชั้น3แล้ว โอ้ ชั้นล่างไม่มีผีผีอยู่ชั้น3มีน้ำไหมอะ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้กำลังจะมาลงที่นี่แล้วสวยแล้วผู้ชมทำยังไงดี เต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  B S E O R มันยังไม่ลงอ่ะ โอ้กำลังจะลงอ่ะโอ้ โอซาห์จะไปหาของอ่ะโห เอ้าไม่ลงอ่ะ เอ้า โอ้ย มันเปลี่ยนทางลัดอ่ะผู้ชมมันเปลี่ยนทางลัดแล้วโอ้ โอ้ยฉันงงกระสือแล้วเนี่ย โอ้ยน่ารำคาญ กระสือทำไม โอเคลงข้างล่างแล้ว มันมาแล้ว นี่เห็นไหมกระสือขันติ เห็นไหมผู้ชม เขาไปแล้ว <laughs> ตลกไหมผู้ชม ผีกระสือจะกลายเป็นผีตลกนะครับ โอ้ อันนี้เขาตายแล้ว นั่งทางนี้ดีกว่า มา มันอยู่ทางนี้อ่ะอย่าชั้น3แล้ว โอ้ตื่นเต้นอ่ะผู้ชม ผมมันจะตื่นเต้นแล้วเนี่ย โอ้ตรงนี้หาไปแล้ว แสดงว่าเราเปิด เดินผิด โอ้ย เราหาแค่5ได้แค่6เอง โอ้ มาลงข้างล่างแล้วเหรอ สวยแล้วกระสือลงข้างล่าง โอ้ยเราจะหาของได้ยังไงเนี่ย เราใช้ทั่วไปหมดแล้วเหรอ ต้องรีบขึ้นแล้ว VS หนีออกจากบ้าน โอ้ยรอไปแล้วเรา โอ้ เพิ่งจะไปหาของที่นี่เองอ่ะผู้ชม โอ้ มันเสียดายเชียว โอ้ยมืออะไรอ่ะมือกระดูกใช่ไหม ขอให้ไม่มีเถอะสาธุ โอเคขึ้นข้างบนแล้ว มันมาแล้ว สวยแล้วตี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  สวยแล้วกระสือจะขึ้นชั้นบน10 9รอดแล้ว ทำไมมีแต่น้ำแดงอ่ะที่นี่อ่ะโอ้โห มีแต่น้ำแดงอ่ะ ไม่มีอันอื่นอะไรบ้างเลยเหรอ โอ้ ตอนนี้10ถุงแล้วเนาะ ตอนนี้10ถุงแล้ว อยู่ข้างล่างอยู่ โอเค ได้สักทีนะ เฮ้ย ได้เท่ากับวิ่ง โอ้โห น้ำเขียวหมดเลยเหรอ วันนี้โชคร้ายจังเลย ไม่มีน้ำแดงบ้างเลยเหรอ โอ้ย น่าเกลียดจังเลย โอ้ย อย่างนี้จะทำยังไงดีเนี่ย ไม่มีน้ำแดงเลย กำลังจะขึ้น ยังไม่ขึ้น โหซวยแล้ว ที่วิ่งหมดแล้วอะ ทำไงดีอะ ไม่มีน้ำแดง มีแต่น้ำเขียวอะ VS หนีออกจากบ้าน VS หนีออกจากบ้าน VS โอ้ยไม่ไหวแล้วเนี่ย เหงื่อจะออก โอ้ยอยากกลับบ้าน อยากไปหาแม่14ถุงเองอ่ะ อยู่ข้างล่างอีกแยะ พวกนี้นี่ เฮ้ย แปลกๆอ่ะ โอเค ฉันงงนะ ทำไมผีกระสือชอบมาอยู่ข้างล่างเนี่ย ฉันอยากไปกลับตรงนู้นเลย ทางนี้เราหาครบไปแล้วอ่ะ เหลือแค่ชั้นหนึ่งเองอ่ะ โอ้โห น้ำเขียว ทำไมชั้นล่างหาเยอะมากเลยเหรอ โอ้ย ทำยังไงดี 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 15ถุงแล้วเหรอ ยัง อ้าว ตรงนี้ลืมไป มันอยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้ มีอยู่ 16ถุงเอง โอ้ย เต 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 เหงื่อจะออก หนีออกจากบ้าน VS หนีออกจากบ้าน VS อ้าว ไม่มีละ โอ้โหสวยแล้ว ทีนี้กระสือจะเริ่มวิ่งเร็ววะเนี่ย โอ้โห หายากขนาดนี้เลยเหรอ ไม่นะ ขอให้ไม่มีนะ โอ้แพ้เลย โหผมคิดว่าหนูไม่รอดหรอก เอ้า ทำไมไปแค่แป๊บเดียวอ่ะ สวยแล้วหนูเผลอไปกินน้ำแดงอ่ะ น้ำแดงหมดแล้วเนี่ย น้ำแดงอยู่ชั้นล่างอ่ะ แล้วจะทำไงดีอ่ะผู้ชม โอ้ยแพ้แล้วเนี่ย หาไม่เจอ ทำไมกระสือชอบมาไปชั้นล่างเนี่ย โอ้ย จะตายอยู่แล้วเนี่ย โอเค โอ้มันวิ่งเร็ววะเนี่ย ทำไงดี โอ้ช่วยไม่ได้แล้วน่ะ ไม่น่ามากินน้ำแดงเลยเรา อยู่ชั้นบนละ ทำไงดี โอ้มีแต่ของบอก สวยแล้ว แอบตรงนี้ก่อน โอ้ยแอบไม่ได้ ทือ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  ยอมแล้วเนี่ย น้ำแดงอยู่นี่เอง โอ้มันเร็วมากเลยอ่ะ โอ้ยจะทำไงดีอ่ะ โอ้ยในที่สุดหนูรอดอยู่ โอ้ยเกือบแล้ว ดีใจแล้ว yes หาเลยรีบหาเลย18 ถุงเองขาดอีก2 อัน โอ้ยเลขเราอย่าช้าๆอย่าเอาเร็วๆสิอย่าช้าๆสิ เดี๋ยววันนี้ผีกระสือจะวิ่งเร็ววะเนี่ยโอ้ย รีบหาแล้วก่อนที่เลขจะหมดและผีกระสือก็จะมาเห็นเราว่าเราอยู่ที่นี่อ่ะ รีบหาเราต้องรีบ9 ถุง โอ้ yes ดีใจแล้ว VS หนีออกจากบ้าน บายบายนะผีกระสือ โอ้ย เรารอดแล้วเรา โอ้ยเกือบไปแล้ว โอ้ยดีใจแล้วเย้ โอ้ยเกือบ โอ้วิ่งเร็วมาก VS หนี ออกจากบ้าน นี่ดูดิ เข้ามาอีก bye bye ติ้งเย่เราออกจากที่นี่สำเร็จแล้วโอ้ย เกือบไปแล้วเราเกือบตายเลยดีนะที่ผีกระสือขันติไม่เห็นเลยอ่ะโอ้
ขอโทษนะครับ
เราไปแอบมา
ได้ไหมครับอยากทราบว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยร้องเพลงเพราะ
เดี๋ยวเรามาตูตังเลยนะครับ โอ้นี่ไง โอ้ย สุดยอดหนูหนีออกจากที่นี่ได้สำเร็จ เกือบไปแล้ว โอ้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเจอกันคลิป เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมจะอัปเดตตอนช่วงบ่ายนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะครับ